ใบเกี่ยวมันตันนะครับ ตอนการเกี่ยวนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวโพด shop นี้เลยต้องยัดเอานะครับ เราจะมีคนงานจ้างมาต่างหากสองคนนะครับสำหรับคอยยัดข้าวโพดที่ล้มหรือมันเกิดการติดขัดนะครับเราก็ต้องทำการยัดวิธีแก้การปัญหาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนเกี่ยวครับ นี่ข้าวโพดเราก็ขึ้นทางนะครับ เกี่ยวครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในฟาร์มของเราครับ เกี่ยวข้าวโพด บรรยากาศนะครับ นี่มาทำการเกี่ยวข้าวโพด shop วันที่2นะครับ วันแรกเกี่ยวไม่เสร็จนะครับ บรรยากาศนะครับในฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเรานะครับ เกี่ยวข้าวโพด shop วันที่2ครับผม นี่เราพามาชมนะครับ ขั้นตอนนะครับ ข้าวโพดต้นสดนะครับทำข้าวโพด shop นะครับ อันนี้กำลังจะ ขนถ่ายใส่รถหกล้อนะครับอันนี้เราหกล้อมาถึงแล้วนะครับ หกล้อคันนี้ใส่ได้ เกือบ8ตันนะครับ7ตันกว่าครับตอนนี้เราเกี่ยวมาได้เกือบไร่นะครับ ได้ ประมาณ2ตันกว่านะครับ กำลังเอามาทอยใส่6ล้อนะครับ อันนี้คือขั้นตอนทอยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเราด้วยครับอันนี้เราทำให้ดูกับการทอย ยก dump นะครับข้าวโพด shop นะครับ เพื่อจะเอาไปทำเกี่ยวฟาร์มปศุสัตว์ทั้งหลายนะครับ อันนี้จะเอาไปส่งสหกรณ์โคนมนะครับ ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ที่อำเภอวังน้ำเย็นนะครับ อันนี้มาถึงขั้นตอนเท dump ลงแล้วนะครับ ทอยใส่รถหกล้อนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มาดูกันเลยครับผมขั้นตอน เรืออยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่เราถ่ายบนถนนนะครับ เราก็เตรียมผ้ารองไว้นะครับ ของนะ เทมานะครับ นี่มา2ตันกว่านะครับหากภาพไม่ชัดเราก็ต้องขออภัยนะครับ นี้เป็นรถเกี่ยวฝีมือคนไทยนะครับ จากช่างที่สุพรรณนะครับคันนี้ ราคา1.7 ล้านนะครับสำหรับรถเกี่ยวคันนี้นะครับ ครับหมดแล้วเดี๋ยวเอาไปทำการเกี่ยวต่อนะครับ จากนี้ก็กำลังเอาบุ้งกี่ลงมานะครับ นี่เราก็ทำการกวาดนะครับ แล้วก็ค่อยเอาใส่ขึ้นไปใหม่ทีเดียวนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเกี่ยวกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับผม นะครับ เราเปิดรถขับเข้าไปนะครับดูขั้นตอนการเกี่ยวนะครับ เกี่ยวครับ ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านหัวงานท้ายงานนะครับ ต้นจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ส่วนข้างกลางๆ ก็จะต้นใหญ่น้ำหนักดีนะครับ เราพาถ่ายให้ดูตรงด้านใบมีดนะครับ การยกไปนะครับ อันนี้จะเป็นเที่ยวที่ 2 นะครับ อันนี้เกือบ 5 ตันแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ